สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเกมมาแนะนำให้ผู้ผู้ปกครองนำไปเล่นกับลูกของท่านที่บ้าน ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ ทางครูจะทำอุปกรณ์เตรียมไว้ให้ เรามาดูขั้นตอนการทำอุปกรณ์ของเกมนี้ได้เลยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมร้อยเชือกหูรองเท้านะคะ เราต้องมีแม่พิมพ์เป็นรูปรองเท้าผ้าใบ แล้วเราต้องนำมาแปะติดกับกระดาษแข็ง เพื่อให้มีความแข็งแรง เวลาเล่นจะได้ไม่หักงอได้ง่าย และเจาะรูเพื่อเพื่อร้อยเชือก กิจกรรมร้อยเชือกเป็นการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กในการควบคุมนิ้วมือ ให้เชื่อมโยงกับสายตาและระบบสมอง สามารถใช้ฝึกสมาธิ การสังเกต จดจำ และเสริมสร้างจินตนาการของเด็ก ช่วยจูงใจให้เด็กๆมีความกระตือรือร้น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อทักษะการเรียนรู้สิ่งต่างๆค่ะ เด็กกับการเล่นเป็นของคู่กัน การเล่นช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้ในหลายๆด้าน ผู้ปกครองควรมีช่วงเวลาส่งเสริมพัฒนาการลูกด้วยกิจกรรมการเล่นบ่อยๆนะคะ เราได้คัดเลือกกิจกรรมเกมการศึกษาร้อยเชือก มาแนะนำให้ผู้ปกครองนำไปปรับเล่นกับลูก ก่อนเข้าเรียนในชั้นอนุบาลกันค่ะ เกมนี้เป็นการช่วยฝึกสมาธิ และพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมพื้นฐานในด้านการเขียนของเด็ก แล้วยังช่วยฝึกสมาธิ ฝึกการประสานสัมพันธ์ของมือกับตา ให้ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย พอผู้ปกครองสอนเด็กเล่นเกมนี้แล้ว ผู้ปกครองลองให้เด็กเล่นเองนะคะ แล้วเรามาดูว่าพัฒนาการของเด็ก มีความกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหน เราต้องฝึกให้เด็กเล่นบ่อยๆค่ะ เราต้องแนะนำให้เด็กรู้จักวิธีคิดหลายๆแนวทางนะคะ เวลาเล่นเด็กจะได้ไม่เบื่อ